ทุกคนดูข้อความนะครับของอาแปะนะฮะ นี่เนี่ยฮะ ผมแปะให้นะครับ นี่ครับเขาบอกว่าอะไรนะฮะ เรื่องราวของการเมืองแหละครับ โอ้ มันชั่วเนาะ มันแบบ มันไม่ดีอย่างงี้ใช่ไหม การเมืองมันไม่ดีนะฮะ คนชอบจะเอาเรื่องเก่าๆ ขุดเรื่องเก่าๆ มาดิสเครดิต อ่ะ ดูนะฮะว่าใครดิสเครดิตนะครับ อ่ะ ดู นี่ฮะ เอาอดีตพลทหารนะครับ ช่องอะไรก็ไม่รู้ครับเนี่ย โอ้ ไม่รู้ นี่เอาอดีตพลทหารครับ ไม่รู้ว่าเป็นอดีตพลทหารจริงหรือเปล่านะครับ นายชื่ออะไรนะครับ อยู่สังกัดไหนอย่างไรนะครับ ผมฟังเรื่องก็ทะแม่งทะแม่งนะครับ มากๆ อย่างเช่นอาทิตย์ที่บอกว่า โอ้โห อะไรนะ ข้าวปลานี่ก็แทบจะกินไม่ได้ครับ เงินเดือนก็น้อยอยู่แล้ว ก็ต้องเจียดเงินส่วนหนึ่งไปซื้อข้าวปลาอาหารมากินนะครับ เพราะปกติก็ต้องไปขอข้าวที่วัด เพราะตัวเองเป็นอิสลาม แล้วก็ไปขอข้าวมาก็กินไม่ได้นะครับ ประทานโทษนะฮะ คือวัดนั้นนี่แบบ โอ้โห ฉันแต่หมูเหรอ พระคือฉันแต่หมู แล้วเอะอะชาวบ้านแถวบ้านนั้นเนี่ยคือทำแต่หมูมาถวายเหรอครับ อิสลามนี่ผมเข้าใจเอาเองนะว่า ไม่ทานหมูอย่างเดียว หรือคุณไม่ทานอย่างอื่นด้วย ไก่ก็ไม่ทานนะฮะ อะไรอย่างอื่นก็ไม่ทาน ไม่ทานสักอย่างเหรอฮะ ข้าวก็ไม่ทานเหรอ นี่ฮะ นี่ไงครับ คนดิสเครดิตครับ นี่ฮะ พูดเองเมื่อตอนเดือนธันวาคมครับ อันนี้แปะลิงก์ฮะ นี่ฮะ พูดเองตอนเดือนธันวาคม แล้วก็กลับมาทำเองตอนเดือนมกราคม กลุ่มพวกนี้นะฮะ ถ้าเข้าด้อมเมื่อไหร่นะครับ แน่นอนครับ นามสกุลมันจะตรงกันหมด คือจำอะไรไม่ได้ครับที่เคยพูดเนี่ย